จีนไม่เคยคิดจะพึ่งพารายได้ทางเดียวเลยค่ะ ถึงแม้ว่าอสังหาริมทรัพย์จะเคยเป็นแหล่งผลิตรายได้ growth engine สำคัญของจีนเลยที่เท่ากับ 25% ของ GDP แต่จีนก็ไม่ได้ไว้วางใจที่จะพึ่งพาอสังหาริมทรัพย์ทางเดียว เขามีแผนสำรองค่ะ นี่คือคีย์เลยนะ จีนมีแผนสำรองมาตลอด นั่นก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีไฮเทคซึ่งก็คือ EV และแบตเตอรี่ก็คืออยู่ในนั้น ซึ่งทั้งสองอย่างนี้อยู่ในนโยบายอุตสาหกรรมของชาติจีนมานานแล้วด้วยค่ะ นานขนาดไหน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือตั้งแต่ปี 1992 นะคะ เฉียนสือเส้นนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์จีนบิดาแห่งระเบิดนิวเคลียร์จีน แล้วก็จรวด satellite ค่ะ เอาไอเดียนี้มาบอกกับรัฐบาลว่าจีนควรจะทำรถยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่ปี 1992 เนี่ยนะ เหตุผลที่จะต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะคะ คุณเฉียนสือเซนเขาอธิบายไว้อย่างนี้ค่ะว่า เพราะว่าประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเยอรมันญี่ปุ่นเนี่ยมีเศรษฐกิจเฟื่องฟูแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่แพงที่สุดรองจากบ้านแล้วนะคะ ในขณะที่ทุกๆคนเนี่ยหลายๆคนก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ และถ้าเกิดว่าจีนอยากจะสู้ด้วยอุตสาหกรรมรถยนต์ จะไปสู้ด้วยรถยนต์สันดาปรถยนต์น้ำมันก็จะไม่ชนะ 3 ประเทศมหาอำนาจนี้ค่ะ จีนจะชนะได้ก็ต่อเมื่อเราสู้ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV และไม่กี่ปีหลังจากนั้นนะคะ คุณสูกวนหัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคุณหวานกัง รองประธานพรรคคอมมิวนิสต์ก็เริ่มบุกเบิกการทำรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ หลังจากที่เขาสองคนเนี่ยได้ไปทำการศึกษาวิจัยดูงานจากที่ประเทศเยอรมนีมานะคะ ก็กลับมาที่ประเทศตัวเองแล้วบอกว่าเราจะต้องเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่กันแล้วแหละ เพราะเขาสองคนเห็นว่า EV เนี่ยแหละคือ shortcut ที่จะทำให้ประเทศจีนนั้นสามารถพังงาดขึ้นมาในโลกใบนี้ได้ และเมื่อนโยบาย EV เกิดขึ้น นโยบายอุตสาหกรรมของชาติก็ออกมารองรับทันที และเรามาดูกันค่ะว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ยังไง จากความเชื่อ